สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึก ONE Fight Night 36 นะครับ ในประจำวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ออกสตาร์ท 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับส่วนช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 รับสัญญาณถ่ายทอดเนี่ยเริ่ม 10 โมงนะครับจากเวทีมวยลุมพินี คู่มวยอัดแน่นทั้งรายการครับวันนี้พงจิก็จะมาออกทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับหยิบยกมา 4 คู่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ครับฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับเป็นคู่ที่ 2 ของรายการนะครับเป็นมวยหญิงนะครับเป็นมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับทางซ้ายมือชุดสีดำครับนี่คือเจ้ามารี แม็กมานามอนนะครับนักชกวัย 34 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรมวยจากสหราชอาณาจักรไอร์แลนด์นะครับ ผลงานฟอร์มหลังของมารีในรายการ ONE นะครับก็มาแพ้น็อกที่ 4 ให้กับเจ้าอลิเซีย เฮเรนโรดิเกสนะครับนักชกจากบราซิลนะครับในศึก ONE Fight Night 29 เมื่อมีนาคม 68 ที่ผ่านมาล่าสุดนี้เจอของแข็งเลยนะครับสูงชกทางขวามือชุดสีขาวครับรายนี้คือเซรีน่าฟอเรสนักชกวัย 27 ปีครับสูง 167 เซนติเมตรมวยจากสหรัฐอเมริกานะครับผลงานฟอร์มหลังของเซรีน่าครับรายนี้ก็จะมีชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการ RWS นะครับราชดำเนินเวิลด์ฟิวรี่ก็มีแพ้คะแนนให้กับเจ้ามารีไฮนะครับนักชกจากเนเธอร์แลนด์นะครับตั้งแต่ตุลาคมปี 66 นะครับไฟนี้ก็มาเปิดตัวประเดิมในรายการ ONE นะครับคู่นี้เป็นมวยหญิงครับเป็นมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับมารีทางซ้ายชุดสีดำเนี่ยเป็นมวยขวานะครับทักษะดีเลยครับมารีรายนี้เก็บกันบังโต้อาวุธดูครบเครื่องเลยครับมารีนี่ได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นหนึ่งใน นักมวยไทยรุ่นอะตอมเวทที่ดีที่สุดของสหราชอาณาจักรด้วยนะครับโดยมีเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยจากรายการ Road Fighting Championship 2024 เป็นเครื่องการันตีถึงศักยภาพอันมากล้นของเธอด้วยนะครับ ส่วนคู่ชกทางขวารายนี้คือเซรีน่ารายนี้ก็เป็นมวยที่รูปร่างดีเหมือนกันครับเดินเตะเดินต่อยนะครับเตะขวาต่อยขวาบูสู้ความพยายามดีแข้งหมัดนี่มีประปรายนะครับเซรีน่านี่แกออกเยอะนะครับแต่ไม่ค่อยเน้นความเป็นมวยนี่ก็ดูว่าพอใช้ได้ประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่จะดูเป็นรองนะครับ คู่ที่ 2 ของรายการครับคู่นี้สงครามนางฟ้านะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมก็ชอบทางฝั่งทางด้านมารีนะครับรายนี้จังหวะมวยดีครับดักเตะดักต่อยเบสิกแพงแข้งของมารีนะครับซ้ายหน้าขวาหลังทำงานตลอดบทเบียดปะทะกันไปเนี่ยเธอดีฉันทีเนี่ยดูว่ามารีอาวุธมวยจะดูว่าเยอะกว่านะครับคู่ที่ 2 ของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านมารีแม็กมานามอนดูว่าชนะเจ้าเซรีน่าฟอเรสจากสหรัฐอเมริกานะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับข้ามมาที่คู่ที่ 4 ของรายการครับ คู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับซ้ายมือนี่นักชกชาวไทยของเราครับนี่คือเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีนะครับหรือสอเดชพันธ์นักชกวัย 24 ปีนะครับสูง 166 เซนติเมตรมวยจากเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเองครับ ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเสือใหญ่ครับในรายการวันชกแล้ว 10 ไฟต์ชนะไป 8 แพ้ไป 2 นะครับโดยที่ผลงาน 3 ไฟต์หลังนี่น็อกมารวดเลยนะครับผลงานไฟต์หลังสุดนี่มาชนะน็อกที่ 1 ครับนักรบแฟร์เทคเมื่อมิถุนายน 68 ที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night 32 นะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือเจ้าอาคริฟกุลุซาดานะครับนักชกวัย 20 ปีครับสูง 176 เซนติเมตรมวยจากประเทศอาเซอร์ไบจานนะครับผลงานฟอร์มหลังของอาคริฟในรายการวันนี้สดมากเลยนะครับชกมา 4 ไฟต์ชนะรวดทั้ง 4 เลยนะครับน็อกไป 2 แล้วก็ชนะคะแนน 2 นะครับชนะในรูปแบบของกติกามวยไทยนี่ 3 ไฟต์แล้วก็ชนะในรูปแบบของกติกาคิกบ็อกซิ่ง 1 ไฟต์นะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดนี่ชนะคะแนนเจ้าชอนคิมาโคนะครับเมื่อพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night 31 นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูตามข้อมูลเนี่ยดูว่าอาคีฟจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับส่วนเจ้าเสือใหญ่นักชกชาวไทยของเราเนี่ยจะดูเล็กกว่าดูสั้นกว่านะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเจ้าเสือใหญ่นี่ก็เป็นประเภทมวยคล่องแคล่วเลยครับนอกได้ในดีหมัดอันตรายนะครับช่วงหลังนี่ top form ครับเจ้าเสือใหญ่นับน็อกมาตลอดอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าอาคีฟรุ่นน้องครับรายนี้เป็นมวยประเภท2แข้ง2การเลยครับขวาได้ซ้ายดีตั้งรับถอยทำดักเตะดักต่อยชิงทำและป้องกันอาคีฟเป็นมวยที่ฉาบฉวยสเต็ปเท้าดีนะครับเคลื่อนไหวตลอด ความสดแล้วก็รูปร่างเนี่ยดูจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าเวลาโดนอัดหนักๆก็มีแกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันนะครับไฟนี้ก็ต้องดูว่าจะพลิ้วได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ คู่ที่ 4 ของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเสือใหญ่นะครับมวยฟอร์มสดนะครับช่วงหลังนี่ top form เลยครับชนะมาตลอดครับเจ้าเสือใหญ่รายนี้ลูกปฏิหารเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเข่าลอยเข่าโยนหมัดฮุกหมัดตรงขวาซ้ายลุ้นได้ตลอดนะครับเป็นมวยที่มีวินาทีทองดีมากๆคือเจ้าเสือใหญ่รายนี้มวยกำลังขาขึ้นนะครับชั่วโมงนี้ดูว่าดีวันดีคืนครับโดนต่อโดนทีต่อทีบทเบียดแล้วกันไปเนี่ยมองดูว่าเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับคู่ที่ 4 ของรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีหรือสอเดชพันธ์นะครับดูว่าชนะเจ้าอาคีฟกุรุสดาจากอาเซอร์ไบจานครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่ 7 ของรายการครับคู่นี้ เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือก้องธรณีสอสมหมายนะครับนักชกวัย 28 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของก้องธรณีในรายการวันนะครับชกมาแล้ว 14 ไฟต์นะครับชนะไป 11 แพ้ไป 3 นะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดนี้แพ้ คะแนนให้กับน้องโอฮาม่ามวยไทยครับเมื่อพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night 31 นะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คืออัสลัมจอนออดิครอฟนักชกวัย 22 ปีครับสูง 174 เซนติเมตรมวยจากประเทศอุซเบกิสถานนะครับผลงานฟอร์มหลังของอัสลัมจอนในรายการวันนี้ฟอร์มสดมากนะครับ8ไฟต์หลังเนี่ยชนะมารวดเลยนะครับน็อกไป 4 แล้วก็ชนะคะแนนไป 4 นะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดนี้ชนะน็อกที่ 3 เพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับเมื่อมิถุนายน 68 ที่ผ่านมาในศึกวันลุมพินี 114 นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าเจ้าอัสลัมจอนนะครับจะเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับก้องธรณีนี่เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายจิ้มซ้ายซ้ายหนักซ้ายแรงซ้ายทั้งแถบก้องธรณีเก่าเกมนะครับจังหวะออกอาวุธนี่เน้นทุกช็อตเลยครับรายนี้ซ้ายอันตรายนะครับหมัดซ้ายศอกซ้ายนี่ไว้ใจได้แต่ว่าก้องธรณีนี่ต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับถ้ามายึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าร่างกายความสดแล้วก็ความคล่องเนี่ยจะดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือครับอัสลัมจอนออริคอฟรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดเป็นมวยที่ฉับฉวยคล่องแคล่วเข้าออกไวครับลูกล่อลูกชนดีนะครับและอาวุธมวยนี่มีทุกลูกผลงานในวันของอัสลัมจอนที่ชนะมารวดไฟนี้เจอซ้ายหนักแรงอย่างก้องธรณีเนี่ยก็ต้องพิ้วให้ได้ตลอดนะครับถ้าพิ้วได้ตลอดนี่ก็มองว่าได้ลุ้นที่ความหลากหลายแต่ถ้าโดนหนักโดนแรงแล้วสะดุ้งหรือจักกะจี้นี่ก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับ คู่ที่ 7 ของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วครับ ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับอย่างอัสลัมจอนออริครอฟนะครับคือหนุ่มนั่นหนุ่มสดนะครับแล้วอัสลัมจอนเนี่ยแกจุกจิกชกยากอาวุธมวยเยอะหลบหลีกป้องกันตัวเก่งนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำเนี่ยแกออกเป็นชุดเลยนะครับมองดูว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยดูจะรวดเร็วแล้วก็ว่องไวกว่านะครับคู่จัดของรายการออกชอบทางฝั่งอัสลัมจอนออริครอฟจากอุซเบกิสถานมองดูว่าชนะเจ้าก้องธรณีสอสมหมายนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทนะครับ ทางซ้ายมือนี่คือแชมเปี้ยนนะครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยครับนักชกวัย 30 ปีครับสูง 163 เซนติเมตรนะครับมวยจากเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครเองครับ ผลงานฟอร์มหลังของพระจันทร์ฉายนะครับในรายการวันชกแล้ว 8 ครั้งชนะไป 7 แพ้ไป 1 นะครับ1ครั้งที่แพ้ก็แพ้น็อกที่ 3 ให้กับโจเซฟลาซิลี่นะครับตั้งแต่ปี 2022 นะครับหลังจากแพ้ให้กับโจเซฟจากนั้นพระจันทร์ฉายนี่ก็ชนะมารวด 6 ไฟต์ติดเลยนะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่ 4 เจ้าเอริสบาโบซาจากสหราชอาณาจักรนะครับเมื่อกุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมานะครับในศึก ONE Fight Night 28 ส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือโจนาธานดิเบลรานะครับนักชกวัย 29 ปีสูง 175 เซนติเมตรมวยจากอิตาลีแคนาดานะครับโดยที่ผลงานฟอร์มหลังของโจนาธานเนี่ยชกแล้ว 5 ไฟต์นะครับเป็นคิกบ็อกซิ่งทั้งหมดนะครับชนะไป 4 แพ้ไป 1 นะครับ1ครั้งที่แพ้ก็แพ้ให้กับเจ้านนท์นะครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยนะครับตั้งแต่มิถุนายนนะครับปี 2024 นะครับปีที่แล้ว ส่วนผลงานไฟต์หลังสุดของโจนาธานนี่มาชนะคะแนนเจ้า 3A ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับเมื่อมีนาคม 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงต้นปีในศึกวัน 172 นะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทแล้วก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับพระจันทร์ฉายเนี่ยโอ้โหรายนี้ฉายเป็นชุดนะครับเชิงดีฝีมืออาวุธมีทุกลูกรายนี้ทักษะดีนะครับฝีมือแล้วก็สายตาเยี่ยมครับเจ้านนท์พระจันทร์ฉายคือฉับฉวยครับแล้วก็เข้าออกเร็วนะครับระยะหลังนี่สดมากๆชนะมาตลอดเลยนะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจนะครับคิดได้ทำได้แต่ว่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยจะดูสั้นกว่าดูเล็กกว่านะครับส่วนคู่ต่อสู้เจ้าโจนาธานดิเบร่ารายนี้เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยที่สเต็ปเท้าดีนะครับเคลื่อนไหวตลอดเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแล้วก็ดูคล่องแคล่วนะครับช่วงชกโจนาธานดิเบร่านี่จะดูได้เปรียบนะครับแล้วรายนี้แข้งซ้ายเตะแม่นเตะไวนะครับนอกจากแข้งซ้ายหมัดซ้ายของโจนาธานที่ดูดีแล้วอาวุธอื่นๆนี้ต้องมีมาเสริมนะครับคือถ้ามีแต่ซ้ายอย่างเดียวก็ดูว่าจะรุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเจ้านนท์พระจันทร์ฉายเนี่ยเป็นมวยที่เก็บกันอาวุธเก่งนะครับเจ้าโจนาธานดิเบร่า ปัจจุบันนี้ก็เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสตรอเวทเฉพาะกาลนะครับคู่นี้ย้อนกลับไปครับ เมื่อ มิถุนายนปี 67 นะครับปีที่แล้วก็ใช้บริการกันมาหนหนึ่งนะครับไฟนั้นก็โอ้โหคู่ขี้สูสีเบียดกันเอียดอาเลยครับผัดกันได้ผัดกันโดนนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วเป็นทางฝั่งทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับเป็นฝ่ายชนะไปไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมมองชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนนะครับอย่างเจ้านนท์พระจันทร์ฉายนะครับรายนี้ครบเครื่องครับพระจันทร์ฉายดักเตะดักต่อย ซ้ายทีขวาทีนะครับรายนี้หลบหลีกเข้าออกไวนะครับแล้วก็เป็นมวยที่แก้ไขสถานการณ์หาทางเอาชนะเก่งมากๆนะครับคือ IQ ไหวพริบดีครับมองว่าเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีนี่ดูจะเก่าเกมกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งแชมเปี้ยนอย่างพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมองดูว่าชนะเจ้าโจนาธานดิเบลราจากอิตาลีแคนาดานะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึก ONE Fight Night 36 กันอีกสักครั้งนะครับโดยเริ่มกันที่คู่แรกที่ออกทัศนะนะครับเป็นคู่ที่ 2 ของรายการนะครับเป็นสงครามนางฟ้านะครับมวยไทยรุ่นอะตอมเวทออกชอบไปทางฝั่งมารี แม็กมาดามอนนะครับโอ้โหรายนี้ครบเครื่องเลยครับแล้วก็เก๋าเกมครับกระดูกดีประสบการณ์สูงนะครับอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายและมีเยอะกว่ามองว่าชนะเจ้าเซรีนาฟอเรสจากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ข้ามมาคู่ที่ 4 ของรายการครับเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทออกชอบทางฝั่งมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงครับอย่างเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าอาวุธมวยความหลากหลายไม่ได้เป็นรองครับแล้วรายนี้เป็นมวยที่มีวินาทีทองนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกออกเป็นชุดหมัดนี่คมนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาอาวุธลับของอันตรายเยอะด้วยมองว่าชนะเจ้าอาคิฟกูรูซัดด้านะครับจากอาเซอร์ไบจานนะครับ แล้วก็ข้ามมาที่คู่ที่ 7 ของรายการครับเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทออกชอบทางฝั่งมวยฟอร์มสดนะครับอย่างอัสลัมจอนออดิครอฟจากอุซเบกิสถานครับโอ้โหรายนี้จุกจิกชกยากอาวุธมวยเยอะลูกล่อลูกชนดีแล้วแกก็หลบหลีกป้องกันตัวเก่งนะครับอาวุธมวยแกนี่มีทุกลูกเลยนะครับ วันนี้ดูจะรวดเร็วแล้วก็ไวกว่ารวมถึงสภาพร่างกายก็ดูว่าจะสดกว่าครับมองว่าชนะเจ้ากล้องธรณีสอสมหมาย และคู่เอกนำรายการครับชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทนะครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งก็ออกชำรังฝั่งเจ้านนท์พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยครับมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนครับรายนี้ครบเครื่องคล่องนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่เก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่นคือแกป้องกันตัวเก่งครับเจ้านนท์คือชิงทำแล้วก็ป้องกันนะครับฉาบฉวยด้วยขวาทีซ้ายทีนะครับสำหรับพระจันทร์ฉายรายนี้แก้ไขสถานการณ์บนเวทีเก่งนะครับวันนี้มองว่าบทเบียดปะทะกันไปมากยกนี่จังหวะมวยแล้วก็ความเก่านี่จะดูดีกว่าดูว่าชนะเจ้าโจนาธานดิเบลราจากอิตาลีแคนาดานะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึก ONE Fight Night 36 นะครับแฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ